กระแสข่าวการเมืองไทยกำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในประเด็นที่ผู้คนพูดถึงกันมากที่สุดตอนนี้ก็คือคำถามสำคัญที่ว่า รัฐบาลจะยุบสภาจริงหรือไม่ความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเล็กๆในช่วงแรกกลับค่อยๆถูกขยายขึ้นกลายเป็นกระแสใหญ่ที่เริ่มส่งแรงสะเทือนออกไปทั่วประเทศ ชาวบ้านนักการเมืองนักวิเคราะห์และสื่อใหญ่ต่างพากันจับตาต่อเนื่อง เพราะทุกครั้งที่เกิดสัญญาณเกี่ยวกับการยุบสภา มันไม่ใช่เพียงการตัดสินใจของผู้มีอำนาจเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญขององค์การเมืองไทยทั้งระบบ ตั้งแต่การวางตัวผู้สมัครการจัดทัพของพรรคใหญ่ไปจนถึงโอกาสใหม่ๆที่จะเปิดขึ้นสำหรับพรรคเล็กและหน้าใหม่ทางการเมือง หลายคนอาจสงสัยว่าอะไรทำให้กระแสยุบสภาครั้งนี้แรงเกินปกติ เหตุผลหนึ่งคือความตึงเครียดภายในรัฐบาลเองที่เริ่มเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการขัดแย้งกันภายในพรรคร่วม การต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีปัญหาประสิทธิภาพการบริหารงานหรือการรับแรงกดดันจากสังคมในเรื่องเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวอย่างที่ประชาชนคาดหวัง เหล่านี้ล้วนเป็นตัวเร่งที่ทำให้สถานการณ์ดูเปราะบาง และเปิดช่องให้ข่าวลือเรื่องยุบสภาเติบโตอย่างรวดเร็วเพียงแค่ไม่กี่วันก็สามารถกลายเป็นประเด็นระดับประเทศได้แบบที่เห็นอยู่ตอนนี้ เมื่อรัฐบาลเริ่มถูกตั้งคำถามว่าเสถียรภาพยังดีพอหรือไม่ สิ่งที่ตามมาคือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากหลายฝ่ายพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลเองก็เริ่มมีการประชุมลับ มีการปรับแนวทางการสื่อสารภายใน และยังมีบางกลุ่มพยายามผลักดันกลยุทธ์ที่จะช่วยยืดเวลาของรัฐบาลออกไปให้มากที่สุด ขณะที่พรรคฝ่ายค้านกลับมองว่านี่เป็นโอกาสทองที่ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือ หากเกิดการยุบสภาขึ้นจริงพวกเขาเชื่อว่าจะสามารถใช้กระแสไม่พอใจรัฐบาลเป็นแรงขับเคลื่อนในการเลือกตั้งครั้งใหม่ได้ แต่แม้กระแสจะดูแรงขนาดนี้การยุบสภาก็ไม่ใช่เรื่องที่ตัดสินใจง่าย เพราะทุกฝ่ายรู้ดีว่าการยุบสภาครั้งหนึ่งเป็นเหมือนการเสี่ยงเดิมพันครั้งใหญ่ของรัฐบาล หากชนะก็จะกลับมาพร้อมอำนาจที่เข้มแข็งกว่าเดิม แต่ถ้าแพ้ก็อาจต้องยุติบทบาททางการเมืองไปเป็นเวลานาน ดังนั้นก่อนการยุบสภาจะเกิดขึ้นจริง เราจะเห็นการประเมินปัจจัยหลายด้าน ทั้งกระแสสังคมคะแนนนิยมของรัฐบาลและพรรคการเมืองต่างๆผลงานที่ทำได้จริงในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงปฏิกิริยาของสื่อและประชาชนต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน ความน่าสนใจของสถานการณ์ครั้งนี้คือประชาชนเองก็มีบทบาทมากว่าที่เคย ไม่ว่าจะเป็นเสียงในโลกออนไลน์ที่กระทบต่อภาพลักษณ์ทางการเมืองอย่างรุนแรง หรือความไม่พอใจที่เกิดขึ้นต่อเรื่องปากท้อง เศรษฐกิจและค่าครองชีพประเด็นเหล่านี้กำลังดึงให้คะแนนนิยมของรัฐบาลลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง แม้จะพยายามออกนโยบายใหม่ๆเพื่อเรียกเสียงสนับสนุนแต่หลายเสียงจากสังคมก็ยังมองว่าเป็นมาตรการระยะสั้นที่ไม่แก้ต้นเหตุปัญหาที่แท้จริง เมื่อปัญหาด้านเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร กระแสกดดันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น จนบางคนเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจผลักดันให้เกิดการยุบสภาเร็วกว่าที่คาดไว้ อีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาลช่วงนี้ดูผิดปกติ มีการเดินเกมแปลกๆทั้งการส่งสัญญาณถึงพรรคร่วมบางพรรค การแยกตัวทางนโยบายในบางเรื่อง และความพยายามสร้างพื้นที่ของตัวเองเพื่อรับมือกับการเลือกตั้งที่อาจมาถึงเร็วกว่ากำหนด เหล่านี้คือสัญญาณที่คนในวงการการเมืองมองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่พรรคร่วมเริ่มเตรียมตัวก่อน แสดงให้เห็นว่าแม้พวกเขาจะยังอยู่ในรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้มั่นใจว่ารัฐบาลจะอยู่ได้ครบเทอมจริง อีกประเด็นที่ทำให้ข่าวยุบสภาร้อนแรงขึ้นก็คือการเคลื่อนไหวของแกนนำพรรคใหญ่ที่เริ่มเดินสายพบฐานเสียงมากขึ้นผิดปกติ บางคนเดินทางไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่ฐานเสียงดั้งเดิม ทำให้เกิดคำถามว่ากำลังขยายพื้นที่เตรียมเลือกตั้งหรือไม่ อีกทั้งยังมีการพูดถึงการดึงตัวผู้สมัครใหม่ๆเข้าพรรครวมถึงการเปิดเวทีรับสมาชิกเพิ่ม สิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งใหญ่แทบทุกครั้ง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้สังเกตการจะเริ่มเชื่อว่าการยุบสภาอาจไม่ใช่แค่ข่าวลือ ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านเองก็เพิ่มน้ำหนักให้กับกระแสยุบสภาโดยการออกมาโจมตีรัฐบาลมากขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ซักฟอก การตรวจสอบคดีการทุจริตที่ค้างคา หรือการนำเสนอข้อมูลใหม่ที่สร้างแรงกดดันต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาล ยิ่งฝ่ายค้านเล่นประเด็นมากเท่าไหร่ กระแสสังคมยิ่งถูกดึงให้สนใจมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งนี้เองที่ทำให้สถานการณ์การเมืองในประเทศยิ่งร้อนแรงแบบก้าวกระโดด นอกจากในสภาโลกออนไลน์เองก็มีบทบาทไม่น้อย กระแสทางโซเชียลมักสะท้อนความจริงทางการเมืองที่ชัดเจนกว่าในอดีต เมื่อประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างเปิดเผย สัญญาณเหล่านี้จึงกลายเป็นแรงกดดันอีกแบบหนึ่งที่รัฐบาลต้องรับมือ เพราะในยุคปัจจุบันความนิยมของรัฐบาลสามารถเปลี่ยนได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน หากเกิดเหตุการณ์ใดที่ไม่เป็นผลดีก็อาจสร้างกระแสเชิงลบลุกลามจนยากควบคุม และนี่คือเหตุผลที่หลายคนเชื่อว่ารัฐบาลกำลังอยู่ในช่วงที่เปราะบางที่สุดช่วงหนึ่งตั้งแต่เข้ามาบริหารประเทศ อย่างไรก็ตามการยุบสภาไม่ใช่เรื่องที่ประชาชนทุกคนต้องการ หลายฝ่ายกังวลว่าหากยุบสภาเร็วเกินไป อาจส่งผลเสียต่อการฟื้นตัวของประเทศ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่ยังต้องอาศัยเวลาและเสถียรภาพของนโยบาย การเลือกตั้งใหม่หมายถึงการรอรัฐบาลชุดใหม่ การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่และการเริ่มนโยบายใหม่ทั้งหมด ซึ่งกระบวนการเหล่านี้อาจทำให้การขับเคลื่อนประเทศสะดุดอีกครั้ง จนบางคนมองว่าความเสี่ยงอาจสูงกว่าผลดีที่ได้กลับมา ในมุมตรงกันข้ามกลุ่มที่สนับสนุนการยุบสภาให้เหตุผลว่าปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้เริ่มสะสมจนไม่สามารถแก้ได้ภายใต้รัฐบาลชุดปัจจุบัน การเปิดทางให้ประชาชนตัดสินใจใหม่ผ่านการเลือกตั้งอาจเป็นทางออกที่ดีกว่า เพราะจะทำให้เกิดความชัดเจนในทิศทางการเมือง ลดความขัดแย้งภายในและเปิดโอกาสให้รัฐบาลใหม่ที่มีเอกภาพมากกว่าเข้ามาบริหารแทน สิ่งที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันคือไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ การเมืองไทยกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครั้งสำคัญ ทุกฝ่ายกำลังจับตาทุกการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด เพราะการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนเส้นทางอนาคตของประเทศไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นความหวังของประชาชน การฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือเสถียรภาพทางการเมืองทุกอย่างกำลังผูกติดกับผลลัพธ์ที่ยังไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้ สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือการเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นแบบวันต่อวัน และรอว่าการเมืองไทยจะเดินไปสู่จุดใดต่อไปในช่วงเวลาอันใกล้นี้ เมื่อกระแสยุบสภาเริ่มทวีความรุนแรง สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของผู้นำรัฐบาลเองที่ยังคงไม่ให้คำตอบชัดเจน ไม่ว่าจะถูกสื่อถามกี่ครั้งก็ยังคงตอบในลักษณะกลางๆว่าเป็นเรื่องขององค์การประเมินสถานการณ์และการทำงานเพื่อประชาชน แต่คำตอบที่ไม่ชัดเจนนี่เองที่ยิ่งทำให้เกิดการตีความไปต่างๆนานาเพราะในประวัติศาสตร์การเมืองไทยหลายครั้ง การยุบสภามักเริ่มจากการตอบแบบกำกวมเช่นนี้ก่อนเสมอ ยิ่งไม่มีการปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ประชาชนและสื่อยิ่งจับตาหนักว่ารัฐบาลอาจกำลังเตรียมอะไรอยู่เบื้องหลัง อีกประเด็นที่ทำให้ข่าวยุบสภาดูมีน้ำหนักมากขึ้น คือการเคลื่อนไหวของนักการเมืองระดับอาวุโสหลายคนที่ออกมาให้ความเห็นว่า การยุบสภาไม่ใช่เรื่องแปลกในช่วงที่รัฐบาลต้องเผชิญแรงกดดันหนัก คำพูดเหล่านี้แม้จะไม่ชี้ชัดแต่ก็สะท้อนว่าคนในวงการการเมืองเองก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นภายในรัฐบาล และรู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจพัฒนาไปสู่จุดที่ต้องตัดสินใจทางการเมืองครั้งใหญ่กว่าเดิม ขณะเดียวกันหลายฝ่ายยังจับตาการเคลื่อนไหวของหน่วยงานรัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่หรือหน่วยงานราชการที่มักจะต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้าหากมีสัญญาณยุบสภา แม้ตอนนี้จะยังไม่มีคำสั่งใดออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ความเคลื่อนไหวหลายอย่างเช่นการตรวจสอบเขตเลือกตั้งการปรับปรุงฐานข้อมูลผู้สมัครหรือการจัดทำรายงานความพร้อมในพื้นที่ต่างๆก็ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่านี่อาจเป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นเพื่อรับมือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกล นอกจากสัญญาณจากฝั่งหน่วยงานรัฐ สื่อมวลชนเองก็มีบทบาทสำคัญในการขยายกระแสข่าวยุบสภาให้แรงขึ้น ทุกครั้งที่มีข่าวเล็กๆหลุดออกมาจากกวงประชุมภายในหรือคำพูดคลุมเครือจากนักการเมืองผู้มีอิทธิพล ก็ถูกนำมาวิพากษ์วิเคราะห์และถ่ายทอดต่อจนกลายเป็นประเด็นที่ประชาชนพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง สร้างบรรยากาศการเมืองที่เต็มไปด้วยการคาดเดาและการรอคอย อีกทั้งการรายงานข่าวแบบ วงในบอกมา ยิ่งทำให้ผู้ติดตามการเมืองรู้สึกตื่นเต้นและลุ้นว่าสิ่งที่สื่อรายงานนั้นจะกลายเป็นจริงหรือไม่ ขณะเดียวกันเราเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากพรรคฝ่ายค้าน ที่พยายามยกระดับการตรวจสอบรัฐบาลในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งบประมาณ การทุจริตในโครงการใหญ่หรือปัญหาเศรษฐกิจที่ยังแก้ไม่ได้ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้บางครั้งมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง และทำให้รัฐบาลถูกมองว่าขาดความสามารถในการบริหารประเทศ เมื่อแรงกดดันมากพอก็อาจกลายเป็นไฟที่ผลักรัฐบาลไปสู่การตัดสินใจยุบสภาเพื่อหนีแรงโจมตีและกลับไปขอความชอบธรรมจากประชาชนใหม่ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลที่ออกมาให้เหตุผลว่าการยุบสภาในตอนนี้จะทำให้ประเทศหยุดชะงัก โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน และยังมีโครงการสำคัญที่ต้องเดินต่อเพื่อพัฒนาประเทศ พวกเขามองว่าแม้รัฐบาลจะเผชิญกระแสโจมตี แต่ยังควรทำงานต่อให้ครบเทอมเพื่อรักษาเสถียรภาพและไม่ทำให้การเมืองไทยกลับไปสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง ความเห็นของคนกลุ่มนี้แม้จะมีน้ำหนัก แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดกระแสข่าวยุบสภาที่กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆได้ ในทางกลับกันผู้ที่ต้องการให้ยุบสภากลับเชื่อว่าการเลือกตั้งใหม่จะสร้างพลังเชิงบวกให้ประเทศ เพราะจะเปิดโอกาสให้ประชาชนตัดสินใจอีกครั้งว่าใครควรเป็นผู้กุมทิศทางประเทศต่อไป พวกเขามองว่าการเมืองไทยต้องการการเริ่มต้นใหม่ การยุบสภาอาจเป็นการปลดล็อกปัญหาหลายอย่างที่รัฐบาลชุดปัจจุบันไม่สามารถแก้ได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งภายใน ปัญหานโยบายที่สร้างผลกระทบมากกว่าผลดี หรือปัญหาความไม่พอใจจากภาคประชาชนที่สะสมมานาน ในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่ชัดเจน นักการเมืองหลายคนเริ่มปรับตัวกลยุทธ์การสื่อสารใหม่มากขึ้น หันมาโพสต์โซเชียลถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก หรือจัดกิจกรรมพบปะประชาชนบ่อยขึ้น พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผล เพราะทุกครั้งที่ใกล้เลือกตั้ง นักการเมืองมักเพิ่มความเคลื่อนไหวเพื่อรักษาฐานเสียงและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน การปรับตัวเหล่านี้จึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใกล้เข้ามาแล้ว ขณะเดียวกันประชาชนเองก็เริ่มแสดงความเห็นมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง หลายคนรู้สึกว่าประเทศต้องการความเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง บางคนรู้สึกว่ารัฐบาลควรได้รับโอกาสทำงานต่อเพราะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ทุกเสียงสะท้อนออกมาเป็นภาพรวมที่บอกได้ว่าการเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงที่ประชาชนสนใจสูงสุดช่วงหนึ่งในหลายปีที่ผ่านมา ในมุมของภาคธุรกิจและนักลงทุนต่างก็จับตาสถานการณ์นี้ด้วยความกังวล เพราะการเมืองที่ไม่แน่นอนอาจทำให้ความมั่นใจในการลงทุนลดลง บางโครงการอาจถูกเลื่อนออกไปบางแผนงานอาจต้องรอดูสถานการณ์ว่ารัฐบาลใหม่จะเดินหน้านโยบายอะไร หากยุบสภาและต้องจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็อาจทำให้หลายแผนการสำคัญล่าช้าไปอีกหลายเดือน ซึ่งเป็นความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่ผู้ประกอบการหลายรายไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามนักลงทุนบางกลุ่มกลับมองว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะการเลือกตั้งใหม่อาจนำไปสู่การบริหารประเทศที่มีเสถียรภาพมากขึ้น หากผลเลือกตั้งชัดเจนและรัฐบาลใหม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้ ก็จะทำให้บรรยากาศทางเศรษฐกิจกลับมาคึกคักอีกครั้ง มุมมองที่แตกต่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการยุบสภาไม่ใช่เพียงเรื่องการเมือง แต่มีผลต่อเศรษฐกิจและสังคมทั้งระบบ เมื่อวิเคราะห์จากทุกปัจจัยไม่ว่าจะเป็นกระแสสังคมสัญญาณจากนักการเมืองท่าทีสื่อมวลชนหรือความเคลื่อนไหวจากหน่วยงานรัฐ ก็เห็นได้ชัดว่าการเมืองไทยกำลังอยู่ในจุดที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก ทุกความเคลื่อนไหวถูกจับตาและทุกคำพูดจากผู้นำรัฐบาลอาจถูกตีความจนกลายเป็นข่าวใหญ่ได้ในทันที ทำให้บรรยากาศการเมืองเต็มไปด้วยความกดดันและความลุ้นระทึก ในเวลานี้สิ่งที่ประชาชนจำนวนมากต้องการคือความชัดเจน ไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาหลายคนอยากเห็นผู้นำรัฐบาลออกมาให้คำตอบที่ชัดเจนเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง แต่ในอีกมุมหนึ่งการไม่ตอบอาจเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของรัฐบาลในการประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นว่าเวลาที่เหมาะสมมาถึงแล้ว การเมืองไทยจึงเหมือนกำลังอยู่บนเส้นบางๆระหว่างการรอคอยและความเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่